ครับ เฮามาเล่าค่าวหงส์หินกั๋นต่อนะครับ ก็บทตี้ 8 นี่ก็ได้ไปอยู่ 22 ต๋อนนะ <laughs> วันนี้มาเถิงต๋อนตี้ 23 นะครับ หันก่อ ต๋อนหน้าต๋อนตี้ 24 ก็เป๋นอันต๋อนตี้จบบทนี้แล้วนะครับ หันก่อ ก็ใก้จะจบบทแล้วครับ โอเคครับ เฮาไปกอยแล้วครับ หันก่อ เฮาไปกอย อันก่อนตี้เฮาจะไปกั๋นต่อนะครับ หันก่อ เฮาก็มา ก่อนตี้เฮาจะไปกั๋นต่อ เฮาก็มากอยลักษณะก๋านเขียนค่าวของเปิ้นเหียก่อนนะครับ ค่าวโบราณน่ะ อันค่าวโบราณนั้น หลักก๋านเปิ้นมีนะครับ ก็คือเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า <laughs> อันนั้นน่ะ คือหลักก๋านตี้เปิ้นเขียนมา เปิ้นนั้นก๋ำหนดมา เปิ้นเขียนมาตั้งแต่ 300 400 ปี๋นะครับ อันค่าวหงส์หินน่ะ ถือว่าเป๋นเก๊าเหง้าของค่าวนะครับ <laughs> หันก่อ ครับ เจ็ดตั๋วเตียวอย่างใดนะครับ หันก่อ เนี่ย วรรคตี้ 1 มีสามกำ วรรคตี้ 2 มีสี่กำ สองวรรคนี่รวมกั๋นเป๋นเจ็ด <laughs> เจ็ดตั๋วเขียนไปก่อนนั่นน่ะ สามตั๋วเหลียว เหลียวอย่างนั้นนะครับ หันก่อ เนี่ย วรรคตี้ 3 นี่มีสามกำ เหลียว เหลียวมาหาเนี่ย ไอ้เคียม ไอ้เคียมเหลียวมาหาเสียมเนี่ย เหลียวมาหาเนี่ย อันนี้เหลียวแบบสระเนาะครับ บางเตื้อเปิ้นก็เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็มีก็ได้ โอเคนะ หันก่อ <laughs> บาทหลังบาทหน้า บาทหลังบาทหน้าก็ทุกบาทนั่นแหละ <laughs> ก็หลักก๋านอันเดียวเนี่ย หันก่อ เนี่ย อันนี้คือหลักก๋านเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้านะ <laughs> โอ้โห ครับ เฮาก็ฮู้หลักก๋านนี้แล้วก็โอเคนะครับ <laughs> ก็มันจะทำหื้อวรรค 1 และวรรค 3 นี่เป๋นสามกำเป๋นส่วนใหญ่นะครับ <laughs> ถ้าสมมุติว่ามันอธิบายกั๋นบ่ชัดหรอกครับ เปิ้นก็อนุโลมมันเป๋นสี่ได้ มันไหนๆ เมื่อกลางวันยัง ไหนๆ เนี่ย กับพระบิดา <laughs> เนี่ย เปิ้นก็อนุโลมเป๋นสี่ได้ บ่ใจ้ว่าเน้นมันเป๋นสามตลอดนะ หันก่อ เปิ้นเน้นมันเป๋นสามก่อน ถ้าอันนั้น อธิบายบ่ชัดก็คือเป๋นสี่ก็เหมือนกั๋น กลอนแปดตลาด <laughs> ของภาคกลางมันนะครับ <laughs> อันเปิ้นเขียนมาตั้งแต่สุนทรภู่แล้ว กลอนแปดตลาดนะ <laughs> เปิ้นว่ากลอนแปดตลาด 1 บาทมันมีอยู่แปดกำ หันก่อ <laughs> ถ้าบ่อันแปดกำมันอธิบายเนี่ยมันแน่นเลย เปิ้นก็หื้อเป๋นเก้ากำได้ บ่ใจ้ว่าหยอกเก้า เก้า เก้าหมด <laughs> เนี่ย มันเป๋นอย่างคนเฮานะ <laughs> เอาละ ละ ละ อันนี้คือค่าวล้านนาเปิ้นอย่างอี้นะครับ หันก่อ อันเฮาฮู้แล้วเนาะ เจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียวนะ ทีนี้เฮาก็ต้องมาดูกอยลักษณะนะ ค่าวของโบราณ เปิ้นมีอยู่อันนึ่ง อันนึ่งบทนั่นน่ะ นึ่งบทอะ นั่นน่ะ นึ่งมีสามบาทอะ บาทตี้ 1 บาทตี้ 2 บาทตี้ 3 เนี่ย มันสลับกั๋นหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่ามันยุบลงบาทกั๋นไปนะครับ ยกเว้นมันยุบลงบาท มันก็เหลือสองบาทนะครับ <laughs> โอเคนะครับนะ ผมก็อธิบายไปหลายเตื้อแล้ว มันบ่หัน แต่วันนี้ <laughs> ยุบลงบาทนะครับ โอเคนะครับ ค่าวมันมีอยู่สามบาทนี่นะครับ นึ่งอันบาทนั้นมันมีอยู่สี่วรรคนะครับ <laughs> อันต๊ายวรรคนั้นเปิ้นก๋ำหนดเสียงหื้อลงนะครับ <laughs> บ่ใจ้ว่าลงกั๋นไปเรื่อยนะ อันเนี้ย เนี่ย หันก่อ บ่ใจ้อัน <laughs> ค่าวเปิ้นก๋ำหนดเสียงนะครับ หันก่อ เฮาไปก่อย ตี้เปิ้นฮ้องว่าฉันทลักษณ์น่ะ เออ เฮาไปก่อยแล้วนะครับ หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้ 1 ของบาทก้อมนะครับ อันนี้บาทก้อมเป๋นบาทตี้ 2 นะ บาท 1 อยู่เพนะ บาทตี้ 1 หันก่อ โทษที เฮามาอู้เถิงบาทก้อมก่อนนะครับ บาทก้อมบาทตี้ 2 เนี่ย ต๊ายวรรคตี้ 1 เนี่ย เปิ้นหื้อลงด้วยเสียงตรีครับ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้นะครับ หันก่อ ตรี อันนี้ก๊าน ก๊านเป๋นเสียงตรียาวนะ ก๊านเป๋นเสียงตรียาวนะครับ หันก่อ ไอ้ไท้เนี่ย ไท้ก็เป๋นเสียงตรียาวนะ แสะไท้ วันนี้ตรียาวนักนะครับ หันก่อ ไท้เนี่ย ท้ายวรรคอันบาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ ไม้ เนี่ย หันก่อ ไม้ อันของอัน วันนี้ตรียาวหมดนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันบางครั้งมันตรีสั้นอย่างคดเนี่ยนะ คดเนี่ยนะ เก๊าเนี่ย เออ เก๊าเนี่ยมันตรียาวนะ ไอ้คดเนี่ยนะ คดเนี่ย เนี่ย คดนะฮะ กด กดหรือคดนะเนี่ย มันเป๋นใจ้ไหม อันนี้ตรีสั้นนะ เนี่ย คดนะเนี่ย หันก่อ เป๋นพระนะครับ เป๋นพระเนี่ย เพาะ นี่ก็เพาะ นี่ก็อันเสียงตรีสั้นนะครับ เพาะ คด อย่างเงี้ย อันนี้ตรีสั้นนะครับ ก๋านนับเสียงตรีนั้น ท่านต้องนับแบบอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ หันก่อ บ่ใจ้เอากำอันเสียงอันไตลื้อมาใส่นะครับ อย่างเช่นนะ อย่างเช่น หันก่อ อันเขาชอบเอาแต๊นะ ก็เนี่ย กำอันตั๋วเนี้ย ตั๋วเนี้ยมันเนี่ย อันนี้ภาษาไทยเปิ้นออกเสียงเอกนะครับ หมดนะครับ หมด <laughs> หันก่อ อันไตยวนล้านนาเปิ้นออกเสียงจัตวานะครับเนี่ย หมด เนี่ย หมด <laughs> หมดเสี้ยง หมดสอย <laughs> อันไตลื้อเปิ้นออกเสียงตรี <laughs> วันนี้เป๋นหมดเสี้ยง หมดซอย <laughs> หมดเสี้ยง หมดซอย <laughs> อันนี้เนี่ยจะเอาหมดเนี่ยมาใส่แป๋งตี้เป๋นเสียงตรีบ่ได้นะ บ่ใจ้นะครับ <laughs> เออ แต่ถ้าเขียนอี้ได้กั๋นเนี่ย เอาหมดไปเป๋นมดไปได้นะครับ แต่ถ้าอย่างอี้ได้ก่ะ อันนี้มดง่าม มดคันไฟ อย่างนี้เนี่ย อันนี้คือเสียงตรีนะ ท่านต้องไปอัน เวลาเขียนค่าว ท่านต้องไปศึกษาไอ้เสียงหื้อมันครบถ้วนเหียก่อนนะครับ หันก่อ บ่ใจ้ว่า เออ เอาใส่ไปเรื่อยนะ แล้วมันก็อลุยจุยตายกั๋นไป บ่ใจ้นะครับ หันก่อ ค่าวมันจะเพ้อกั๋นไปหมดนะครับ <laughs> มันเลอะเลือนนะครับ ค่าวของเฮามันจะเพ้อกั๋นไปใหญ่แล้ว โอเคนะครับ ก๋านนับเสียงตรีเนี่ยต้องนับแบบไตยวนเจียงใหม่นะครับ หันก่อ อันตี้เปิ้นว่าเป๋นเสียงสั้นน่ะ เสียงสั้นน่ะ หันก่อ เสียงอันต้องนับเป๋นเสียงตรียวนเนี่ยฮะ ไตเจียงใหม่นะครับ หันก่อ อันนี้ก๊านเสียงตรียาว หันก่อ โอเคนะครับ อันวรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงจัตวานะครับ เสียม <laughs> ตี้เสียม หันก่อ เสียม หันก่อ วรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญนะครับ เคียม เคียม หันก่อ เคียม เคียม เสียงสามัญ หันก่อ อันเสียงหมู่นี้ต้องนับแบบอันไตยวนเจียงใหม่ทั้งนั้นนะครับ <laughs> มันเป๋นฉันทลักษณ์ของอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ อันเนี้ย ฉันทลักษณ์ผังค่าวเนี่ย <laughs> อันวรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ <laughs> โทพิเศษโทเมือง <laughs> เอาละ หันก่อ โทอันพิเศษโทเมือง อันมันแก้ว <laughs> เจ้าแอ้ว <laughs> อันนี้โทพิเศษโทเมือง ได้ <laughs> แก้ว มันเป๋นอย่างเงี้ย มันโทพิเศษโทเมือง มันมีตี้เดียวในโลกนะครับ <laughs> เสียงเนี่ย มันบ่มีตี้ไหนแล้วครับ ภาษาไทยมันออกเสียงแก้วนะครับ รากแก้วนะครับ รากแก้วนะ แก้วนะ หันก่อ แก้ว เสียงโทปกตินะ ไทยอะ เสียงภาษาไทยอะ อันไตลื้อกับไตยองเปิ้นออกเป๋นเสียงเอกนะครับ ไอ้แก้วนะ <laughs> ฮากเป๋นหากแก้วนะ หากแก้ว หากแก้ว <laughs> เนี่ยมันเป๋นอย่างเงี้ยแหละมาครับ อันนี้ผมเทียบหื้อฟังบ่ได้นะครับ อันนี้มันเป๋นฉันทลักษณ์ของไตยวนเจียงใหม่นะครับ ท่านลองเทียบเสียงเป๋นไตยวนเจียงใหม่นะครับ โอเคนะ เอาละ ได้ไป 1 บาทแล้ว หันก่อ บาทก้อม สาวฮับเจ๊า กิ๋นข้าวหมากอง บ่าวเตียวกอง กิ๋นจิ๊นไก่ต้ม กิ๋นจิ๊นไก่น้อย นี่คือเปิ้นเอายุคหลังๆ มานะ <laughs> โบราณสัก 100 ปี๋ตี้แล้วเนี่ย เปิ้นเอาอันเนี้ย เอายกเอานี่ไปแล้วก็ไปแต่งไอ้สาวฮับเจ๊า <laughs> เอามาจีบสาวกั๋นนะครับ หันก่อนะ มาเป๋นหันก่อนะ โอเคนะครับ หันก่อ เอาต่อไปบาทตี้สามนะครับ อันนี้เป๋นบาทตี้สามนะครับ <laughs> มันสลับกั๋นไปหน่อยนะครับ อันต๊ายวรรคตี้หนึ่งของบาทตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญนะครับ หันก่อ สามัญหรือจัตวานะครับ หันก่อ นั่นแหละ โอเคนะครับ อันยัง ยังเป๋นเสียงสามัญนะครับ หันก่อ เปิ้นหื้อลงเสียงสามัญก็ได้นะ จัตวาก็ได้นะครับ มันก็เหมือนกับไอ้วรรคตี้หนึ่งของบาทตี้สามนี่แหละครับ หันก่อ อันเดียว เอาวรรคตี้หนึ่งของบาทตี้หนึ่งเนี่ย บาทตี้หนึ่งเนี่ยไป มันสลับกั๋นหน่อย เหน็บ เสียงจัตวา เสียงจัตวา หันก่อ อันนี้เปิ้นสองวรรคนี่เหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ เนี่ย สองวรรคตี้หนึ่งของบาทตี้สามเนี่ย วรรคตี้หนึ่งของบาทตี้หนึ่งเนี่ย <laughs> อันหลักก๋านอันเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ เปิ้นหื้อลงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้นะครับ เปิ้นหื้อลงได้สองอย่างนะ <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้ยังเป๋นเสียงสามัญเนี่ย เหน็บเป๋นเสียงจัตวา <laughs> โอเคนะครับ เอาวรรคตี้สองของบาทตี้สามเนี่ย ลงเสียงโทพิเศษนะครับ แอ้ว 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 หันก่อ แอ้ว หันก่อ เสียงโทพิเศษโทเมืองนะ <laughs> มันปุ้น มันไปสัมผัสกับแก้วนะ หันก่อ วรรคตี้สามอะ ลงด้วยเสียงสามัญนะครับ ดา ดา หันก่อ อันดา ความจริงมันต้องปิดต๋านะครับ ปิดต๋าก็คือป้อนะ ปิดต๋า เปิ้นก็เลย เปิ้นจะเอาลงเสียงสามัญ เปิ้นก็แป๋งเป๋นบิดา <laughs> โอเคนะครับ เอา ไต๊ วรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 3 เนี่ย ลงด้วยเสียงตรีนะครับ ไท้ เสียงตรียาวไท้ <laughs> โอเคนะ ได้แล้ว มาได้ไป 2 บาทแล้วนะครับ หันก่อ ฉันทลักษณ์ <laughs> บาทตี้ 1 นะครับ ต่อไปมันสลับหน่อย ขึ้นมาบาทตี้ 1 แล้ว วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 เนี่ย ลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวา เอา เหน็บเป๋นเสียงจัตวานะครับ วรรคอันตี้ 2 ลงด้วยเสียงตรีนะครับ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้นะ ไม้ ไม้เป๋นเสียงตรียาวนะครับ เนี่ย ไม้ ไม้ โอเคนะครับ ไม้ วรรคตี้ 3 นะ อันนี้ขอเน้นหน่อยนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้ 3 นี่เฮาลงด้วยเสียงโทพิเศษ แถวเมืองนะครับ หันก่อ แก้ว แก้ว แก้วนะครับ หันก่อ อันนี้ขอเน้นนะครับ จ๋ำไว้หื้อดีเลยนะครับ หันก่อ วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 นี่นะ หันก่อ ท่านจะต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ ต้องสองเสียงโทพิเศษเต้านั้น <laughs> เป๋นอย่างอื่นบ่ได้แล้วครับ หันก่อ บางผังมันนะครับ อันบางผังตี้เขาเขียนผังมานะ เปิ้นเอาใส่ไม้โทนะ ตรงนี้มันต้องลงไม้โทอีกเหรอ <laughs> ไม้โทนะมันมีอยู่สามเสียงนะครับ หันก่อ เสียงตรีกับไม้โทนะครับ หันก่อ เนี่ย ไม้เนี่ย ไม้โทเนี่ย หันก่อ เสร็จแล้วก็เสียงตรีอันเป๋นไม้ อันเสียงเอกนะ เสียงอันโทปกตินะ อย่างเจ้นปี้เนาะ ตี้ เจ้น <laughs> ถ้าเอามาเขียนเป๋นกำอู้แล้วมันต้องใส่ไม้โท <laughs> เอา แล้วก็เอามาใส่ตะนี่มันบ่ใจ้แล้วก็ หันก่อ จะเอาเสียงตรีหรือเสียงอันโทปกตินะมาใส่มัน เวลามันจ๊อยแล้วมัน <laughs> บ่เข้าแก๊บครับ <laughs> มันบ่เข้าแก๊บนะครับ หันก่อ นั่นๆ มันจะต้องเป๋นเสียงโทอัน <laughs> เสียงโทพิเศษโทเมืองเต้านั้นครับ ลงด้วยเสียงอัน เลยลงด้วยเสียงสามัญนะ ก็หันก่อเนี่ย มันเป๋นยังไงนะ ว่าเปิ้นมันเกี่ยวกับก๋านจ๊อยนะ ก็หันก่อเนี่ย หันก่อ เพราะหวังได้เหน็บ ตัดยังดอกไม้ เกี้ยงเกศแก้วดวงดี อันเนี้ยเนี่ย มันแก้วมันลงอย่างเงี้ยนะ วะวัง อันเนี้ยมันเป๋นอย่างเงี้ยนะ วิทยา เดี๋ยวจะจ๊อยหื้อฟังนะครับ <laughs> มันเป๋นอย่างเงี้ย มันต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ เอาได้แล้วนะครับ มา อันนี้เนี่ย ตี้อันหมายไว้นะครับ อันตั๋วตี้เป๋นกำ กำตี้เป๋นสีชมพูเนี่ย <laughs> อันนี้เปิ้นก๋ำหนดเสียงมานะครับ <laughs> บ่ใจ้ว่าเขียนไปเรื่อยนะครับ เนี่ยหันก่อ เปิ้นต้องหื้อลงเสียงนี้ เสียงนี้ เสียงนี้นะครับ หันก่อ <laughs> บ่ใจ้เขียนกำไปเรื่อยแล้วก็ หันก่อ อันนี้เป๋นฉันทลักษณ์ของไตยวนเจียงใหม่นะครับ ต้องเอาเสียงแบบไตยวนเจียงใหม่นะครับ ท่านจะไปเอาเสียงไตลื้อไตยองมาป่นบ่ได้นะครับ โอเคนะครับ <laughs> เอาละ เอาละ ได้แล้วนะครับ หันก่อ ทีนี้เฮามาอู้ความสัมพันธ์ของแต่ละบาทแต่ละบาทตี้เปิ้นฮ้องว่าค่าวนั้นมันเป๋นอย่างใดแล้วครับ หันก่อ อันแต่ละบาทแต่ละบาทเปิ้นจะเอาโยงหากั๋นนะครับ หันก่อ อย่างเช่น เนี่ย บาทตี้สองเนี่ย ต๊ายของบาทตี้สองเนี่ย แก้วเนี่ย เปิ้นก็เอามาโยงอันกับอันต๊ายของวรรคตี้สองของบาทตี้สามเนี่ย แอ้ว เนี่ย เปิ้นโยงกั๋นก็หมายความว่าก้องกั๋นเนี่ย ก็ถือว่าสัมผัสด้วยสระนะครับ แก้ว แอ้ว <laughs> เนี่ย หันก่อ เปิ้นเอามาโยงเฉียงๆ กั๋นเนี่ย หันก่อเนี่ย อันต๊ายของอันบาทตี้สามเนี่ย ไท้ เสียงตรี หันก่อ เปิ้นก็เอามาโยงกับอันต๊ายของวรรคตี้สองของบาทตี้นึ่งเนี่ย ไม้ <laughs> ไม้เสียงตรี หันก่อ เนี่ย โยงเฉียงๆ กั๋นเนี่ย หันก่อ เปิ้นก็โยงกั๋นเฉียงๆ หันก่อ อันต๊ายของอันบาทตี้นึ่งเนี่ย บาทตี้นึ่ง ดีนะ เสียงสามัญ หันก่อ เปิ้นก็มาโยงกับอันต๊ายของอันวรรคตี้สองของบาทตี้สองเนี่ย บาทก้อมเนี่ย หันก่อ เนี่ย ผี หันก่อ เนี่ย โอเคนะ หันก่อ สระอี สระอีเหมือนกั๋นนะ แต่มันเป๋นอันคนละเสียงบ่ได้นะ หันก่อ สระอี สระอีมัน แต่มันเป๋นคนละเสียงนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ ผี หันก่อ หันก่อ เนี่ย หันก่อ เนี่ย อันนี้ในลักษณะค่าว หันก่อ เปิ้นก็จะโยงกั๋นอี้ไปตลอดนะ ค่าวนะครับ บ่หื้อมันหลุดออกจากกั๋นนะครับ <laughs> โอเคนะ อันนี้คือค่าวอะ หันก่อ ตี้เปิ้นฮ้องว่าค่าวอะ เจื้อกค่าวนะ เมินๆ ไปก็ฮ้องสั้นๆ หน่อยก็ฮ้องว่าค่าวก็ปอละ เอี้ยก็ โอเคนะ ฮ้องว่าค่าว โอเคนะครับ เอาละ เฮาฮู้ความสัมพันธ์ของแต่ละบาทละ ทีนี้เฮามาอู้เถิงแต่ละวรรคแล้วเปิ้นจะเยียะใดกั๋น ทีนี้เฮาเอามาอู้แต่ละวรรค แต่ละวรรคนะ เอาวรรคนึ่งกับวรรคสองก่อนนะครับ ของแต่ละบาทเนี่ย วรรคนึ่งวรรคสองนะครับ ของบาทก้อมเนี่ย ไม้โก้นก้าน <laughs> ก็เปื้อ <laughs> หันก่อ เปิ้นบ่ต้องจ๋ำเป๋นจะต้องเอาสระสัมผัสนะครับ หันก่อ อันแบบอันแต่ระหว่างบาทเนี่ย เปิ้นจะเอาสระมาสัมผัสกั๋น แต่ระหว่างวรรคเนี่ย <laughs> เปิ้นจะเน้น เปิ้นบอกว่าเน้นอันสัมผัสกั๋นแบบอันเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ เอาเนื้อเรื่องหื้อมันอู้กั๋นฮู้เรื่องเป๋นใหญ่ หันก่อ ก้าน ก้นก้านก็เปื้อคมเสียมเนี่ย มันอู้ฮู้เรื่องกั๋นในสองวรรคเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ บ่ใจ้เอาสมัยบ่าเดี่ยวเนาะ จะเอาพยายามเอาสระมา <laughs> เอามาสัมผัสกั๋นเนาะ ไม้ก้นก้านน่ะ มาปานคมเสียง มาผ่านมาคมเสียงอย่างนี้นะ เอาอันนั้นน่ะ อย่างว่าจะพยายามแต่เนาะ เอาสระมาโยงกั๋นนะ หันก่อ <laughs> เอามาดูอันบาทตี้สามเนี่ย วรรคตี้นึ่ง วรรคตี้สองของบาทตี้สามเนี่ย หันก่อ เมื่อกลางวันยังพู่กั๋น เนี่ย พู่กั๋นนะ ก็หันก่อเนี่ย พู่กั๋น อันนี้กั๋นกับยังนี่เปิ้นถือว่าเป๋นก๋านสัมผัสเลือนนะครับ หันก่อ ไม้พัดเหมือนกั๋นนะ ไม้พัดเหมือนกั๋น <laughs> เนี่ย อันนี้สัมผัสเลือนนะครับ <laughs> สัมผัสเทียมๆ เปิ้นบอกว่า หันก่อ ยัง หันก่อ สะกดด้วยตั๋วงองูเนี่ย กั๋นมันลงสะกดด้วยอันนอหนู หันก่อ อันยังกับกั๋นเนี่ยมันถือว่าสัมผัส ดูสัมผัสเลือนๆ สัมผัสเทียมๆ นะครับ บ่าเดี่ยวเขาใจ๊กั๋นนะ หันก่อ อันนี้ถือว่า ก็ โอ้ มันไปแล้ว มันมาสัมผัสเลือนกั๋นได้ ก็ดีไปนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันนี้นะ มาดูวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 1 นี่แล้วก็ หันก่อ เพราะหวังได้เหน็บ ตัดยัง <laughs> บ่ใจ้เอาเอฟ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 มาใส่แล้ว หันก่อ ตัดยัง ตัดยัง หันก่อ หันก่อ ตัดยัง บ่ใจ้เอาเหมือน <laughs> อันเพราะหวังได้เหน็บมา เก็บมาดอกไม้ <laughs> ก็เลยไปกั๋นใหญ่กั๋นยาวเลย เหมือนกั๋น ตัดยังดอกไม้ เกี่ยงเกศแก้ว หันก่อ มันเป๋นว่า อันเนี้ยเนี่ยคือลักษณะของวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 เปิ้นจะเน้นก๋านสัมผัส ก๋านแบบเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ไปก่อน แต่ถ้าสมมุติมันผูกสัมผัสสระได้หรอกก็ดีไปครับ ดีไป โอเคนะครับ เอาต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะครับ วรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทก้อม ค่าวก้อมเนี่ย อันจ๋ำเป๋นจะต้องเหลียวมาหานะครับ หันก่อ สำหรับเจ๊ากี่ข้าวหมากอง เบ้าเตียวกอง กี่จี้กี่ต้งนี่นั่นแหละ กองนี่มันเหลียวมาหากอง หันก่อ อันนี้ก็เปื้อคมเสียมขุดคดเคียม เคียมสะเลียมสะเลียมมันก็เหลียวมาหาเสียมนะ ยกเว้นนะครับ ยกว่าไอ้เคียมเนี่ยเป๋นเขียม หันก่อ <laughs> เป๋นเขียม เป๋นเสียม เป๋นเหียม เป๋นไอ้เตี๋ยม เตี๋ยม อย่างนั้นว่าเป๋นอันจัตวา มันก็เลยต้องเอามาไว้ตังหน้านะ เสร็จแล้วอันใต้ของวรรคตี้ 3 ของบาทก้อมเนี่ยเปิ้นก๋ำหนดไว้แล้วว่า ลงด้วยเสียงสามัญนะครับ ท่านจะเอากำใดมาลงก็ได้ ตี้มันเป๋นเนื้อเรื่องตี้มันมาผูกโยงกั๋นนะ แล้วก็แต่งเป๋นหัวเฮือโยงเนี่ย นะ โอเคนะ ผมก็อธิบายไปหลายเตื้อแล้วก็หัวเฮือโยง แล้วก็ไปปื้นๆ คอยนะครับ <laughs> อันนี้เนี่ยคือความสัมพันธ์ของวรรค 2 และวรรค 3 ของบาทก้อมนี่นะครับ เน้นนะครับ เน้นหื้อมันสัมผัสสระกั๋นนะครับ ถ้าบ่ได้แต๊ๆ ก็หื้อมันเป๋นหัวเฮือโยงนะครับ โอเคนะครับ หันก่อ วรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย อันนี้สามตั๋วเหลียวนะครับ เหลียวเนี่ย หันก่อ อันบิดา หันก่อ เหลียวมาหาแอวเนี่ย ดา สระอา เหลียวมาหาแอวเนี่ย อันนี้เปิ้นฮ้องว่าอันสัมผัสกั๋นแบบเนื้อเรื่องนะครับ เปิ้นบ่จ๋ำเป๋นจะต้องเอาสระแอว สระแอวมาไว้ตรงเพ บ่ใจ้กั๋น พู่กั๋นยาวแอ ยาวแอว มา มองแมว มาแนวแนว เนาแนว หน่อไท้ แอวแอว อย่าง บ่ต้องมาเอาแอวแอวอะไรมาวางด้วย อันเนี้ย กับพระบิดา หน่อไท้ แต่อันท้ายวรรคตี้ 3 นี่มันจะต้องลงด้วยเสียงสามัญนะครับ <laughs> หันก่อ เนี่ย เปิ้นหมายไว้แล้วว่าเปิ้นหื้อลงเสียงสามัญ <laughs> หันก่อ นะ เป๋นไหม สัมผัสแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ โอ้ มันฮู้เรื่องไง โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย บาทตี้ 1 บาทตี้ 1 โทษที บาทตี้ 1 เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกั๋น ลักษณะเหมือนเดียวกับไอ้บาทตี้สามนี่แหละ เนี่ย เหลียวหาแบบสระก็ได้ เหลียวหาแบบเนื้อเรื่องก็ได้ อันนี้อันไม้ <laughs> อันนี้มันจะต้อง บ่าเดี่ยวเนี่ยจะต้องเอาตั๊ด ตั๊ดยังดอกไม้ตี้ยังบ่ได้ดวงดี <laughs> ยังบ่สอดไส้ดวงดี นะ ว่าไป ไอ้นะ บ่ต้อง หันก่อ อันนี้เปิ้นเกี่ยงเกศแก้ว <laughs> ดวงดี <laughs> แก้วเหลียวมาหาไม้เนี่ย อันนี้เปิ้นเหลียวตึงเกี่ยง ตึงเกศ ตึงแก้วน่ะ เหลียวมา <laughs> เหลียวมาตึงหมดนั่นน่ะ <laughs> เหลียวมาหาไม้เนี่ย <laughs> อันนี้เนี่ยเปิ้นบอกว่าเหลียวแบบเนื้อเรื่องนะ โอเคนะครับ อันวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทตี้สามและบาทตี้หนึ่งเนี่ย อันเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ จะหลักก๋านอันเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ จะเหลียวแบบสระก็ได้ จะเหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ บ่ใจ้ว่าจะหา <laughs> สระมาใส่กั๋นเหมือนบ่าเดี่ยวนะครับ ลุๆ จ๋นฟังกั๋นบ่ฮู้เรื่องไอ้ค่าวบ่าเดี่ยวเนี่ย โอเคนะครับ หันก่อ โอเค ต่อไปวรรคตี้สาม วรรคตี้สี่นะครับ วรรคตี้สาม วรรคตี้สี่ของบาทก้อมเนี่ย บาทก้อมเนี่ย สาวรับเจ๊ากิ๋นข้าวหมากกอง บ่าวเตียกอง กิ๋นจิ๊นไก่ต้ม กิ๋นจิ๊นไก่น้อย <laughs> กิ๋นจิ๊นเลยเนี่ย กองแล้วมันต้องมาสัมผัสไอ้กิ๋นจิ๊นไก่น้อยน่ะ หันก่อ อันนี้ก็เหมือนกั๋นเนี่ย เปิ้นใจ๊หลักก๋านอันเป้เนี่ย ใจ๊หลักก๋านในวรรคตี้หนึ่ง วรรคตี้สองเนี่ย เน้นนะ มันเป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปก่อน <laughs> แต่ถ้าสมมุติว่ามันสัมผัสสระกั๋นได้แล้วก็ดีนะ ก็ <laughs> ดีนะ ได้ก็ดี ก็แต่มันฮู้เรื่องกั๋นเน่อ <laughs> ขุดเขียมเก๊างูนฮากแก้ว เก๊างูนนะ หันก่อ ฮากงูน เก๊างูน หันก่อ มาขุดเอา <laughs> งุนปุ้น มันจะเอาแค่ต้นนะ หันก่อ เอางุนฮากแก้วนะออกมา หันก่อ เปิ้นแน่นแล้ว เอาจ๋นหมด หันก่อ สำหรับวรรคตี้สอง วรรคตี้สาม และวรรคตี้สี่ของบาทตี้สามและบาทตี้หนึ่งเนี่ย เมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเนี่ย เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ สมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะ เปิ้นพิมพ์ติดกั๋นนะครับ เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะ เพราะว่ามันจะสัมผัสภายในได้เนาะ สัมผัสภายใน สัมผัสอันสระ สัมผัสอักษร ก็ว่าไปนะครับ อันนี้บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นแยกกั๋นเป๋นสองวรรค สองวรรคแล้วนะครับ แยกกั๋นไปนะครับ หันก่อ ก็โอเคนะ ก็เอาต๋ามปัจจุบันนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้เฮาฮู้เถิงก๋านสัมผัสนอก สัมผัสในแล้วนะ สัมผัสนอก <laughs> ก็คืออันสัมผัสระหว่างบาทนะครับ สัมผัสในระหว่างวรรคเนี่ย เปิ้นแยกได้กั๋นนะ เนี่ย บ่ใจ้เหมือนบ่าเดี่ยวนะ เอาสระไปอันหวดกั๋นเนี่ย <laughs> กวัก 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 เอาจ๋นบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวนะ ค่าวบ่าเดี่ยวนี้นะ หื้อมันเป๋น ท่านก็ไปพิจารณากั๋นนะครับ ถ้าจะเขียนค่าวนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เฮามาก่อยแล้วครับ หันก่อ <laughs> ค่าวโบราณเนี่ย ตี้เปิ้นเน้นอันจะหื้อมันม่วนน่ะ เปิ้นมีลูกเล่นของเปิ้นอยู่สามสี่อย่างนะครับ หันก่อ เน้นเปิ้นยังม่วนน่ะ เปิ้นอันตี้นึ่งก็คือเอกส่งนะ หันก่อ เอกส่ง เปิ้นจะเอาอาหารอันเสียงตรีอยู่ตี้ไหนบ่ได้ เปิ้นก็เอาเอกส่งมาใส่แล้วก็แม่ เสียงตรี เสียงโทพิเศษ โทเมืองเนี่ย หันก่อ เปิ้นก็เอาเอกส่งมาใส่แล้วก็แม่ แล้วก็เอกส่งกับเอกนำหน้าน่ะ ส่งนำหน้าไปก่อนนะ หันก่อ แล้วมันจะม่วนไปนะครับแม่ เปิ้นใจ๊อักษรกู้นักๆ นะ หันก่อ อักษรกู้นักๆ หันก่อ ใจ๊สระกู้นักๆ หันก่อ ใจ๊กำซ้ำม่วนเนี่ย บางครั้งก็ใส่ซ้ำม่วนพ่อง ซ้ำไปมาพ่อง อย่างเงี้ย มันก็จะม่วนไปเองนะครับ เอามาไล่ก่อนนะครับ หันก่อ ไม้โก้นก๊าน ไอ้โก้นนี่ ตั๋วเฮ้ย เอาดูนี่ นี่ ไม้เยาะหรือไม้เนี่ย ไม้เยาะนะ ก็ถือว่าเป๋นไม้เอกนะ หันก่อ อันนี้โก้น มันเขียนเป๋นภาษากำอู้ไปเลย โก้น หันก่อ โก้นก๊านนะ โก้นก๊าน หันก่อ อันนี้อันไม้เยาะเสียงโทนะ โก้น หันก่อ โก้น หันก่อ ไม้เยาะเสียงโทนะ โก้น โก้น หันก่อ อันนี้ก็ถือว่าเป๋นอันเอกส่งนะครับ เนี่ย เอกส่งมันมีสี่แบบนะครับ หันก่อ ไม้เอกเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงเอกนะ แล้วก็ไม้เอกเสียงโท อันนี้ไม้เอกเสียงโทนะครับ หันก่อ แล้วก็เสียงเอกนะครับ แล้วก็เสียงโทนะครับ โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้ก็อันไม้เอก ไม้เอกเสียงโทเหมือนกั๋นเนี่ย ก้อ หันก่อ ไอ้โก้นเนี่ย ส่งก๊านเนี่ย หันก่อ ส่งเสียงก๊านเนี่ย ไอ้เอกส่งนะ หันก่อ แถมบ่ปอมันเป๋น ก ก อักษรกู้เนี่ย หันก่อ นะ อันนี้เปื้อ หันก่อ เปื้อ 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 อันนี้เปื้อมัน อันเสียงโทปกตินะครับ บ่ใจ้โทพิเศษ โทเมือง ก็เปื้อนะ คมเสียม หันก่อ ขุด คดเคียม ไอ้คดเคียมเนี่ย หันก่อ คดกับเคียมเนี่ย มันเป๋นอักษรกู้นะ หันก่อ ค ค นะ เนี่ย ค ค คดเคียม หันก่อ ตั๋วคะหางยาว คะหางยาวตึงกู้นะ คดเคียม หันก่อ คดเคียม เก๊างูนฮากแก้ว หันก่อ ฮากแก้ว ฮากนี่มันเป๋นอันเสียงโทนะครับ แบบฮากนะ หันก่อ หันก่อ เป๋นอันแบบนึ่งตี้เปิ้นถือว่าเป๋นเอกส่งฮาก หันก่อ ฮากโก้นนะ ฮากโก้น ฮากก้อ เต้ากั๋นนะ หันก่อ เสียงโทนะ หันก่อ ส่งเสียงโทพิเศษเนี่ยนะ ฮากแก้ว โอเคแล้ว หันก่อ ได้ไปสองสามอย่างละ เมื่อกลางวันยัง วันกับยังเนี่ย วันกับยังเนี่ย มันเป๋นไม้ผัดกู้ <laughs> ไม้ผัดกู้นะ หันก่อ เป๋นก๋านสัมผัสเลือนๆ สัมผัสเทียมๆ นะ <laughs> เนี่ย บ่าเดี่ยวเขามานับถือละ วันกับยังเนี่ย วันยังเนี่ย วันยังเนี่ย หันก่อ ถือว่าเป๋นก๋านสัมผัสเลือน สัมผัสเทียม แล้วก็วันยังเนี่ย หันก่อ พู่กั๋นยาวแอ้ว ยาวแอ้ว แม่ แอ้วเป๋นเสียงโทพิเศษอะ ยาวเป๋นเสียงสามัญ แม่ กั๋นเป๋นเสียงจัตวา หันก่อ แต่ปอเอาผู้มาไว้ตังหน้าไปเนี่ย ผู้เนี่ยมา ผู้มาส่งตังหน้าไป ผู้มาส่งตังหน้าไป หันก่อ ได้ผู้มาส่งตังหน้าเนี่ย มันก็ส่งอยู่ไก๋ๆ ส่งแอ้วเนี่ย พู่กั๋นยาวแอ้ว กับพระบิดา หน่อไท้ หน่อนี่เป๋นไม้เอกเสียงเอกเลยไหม <laughs> หน่อนะ หน่อไท้ ไท้นะ เป๋น มาก่อนจะลงเสียงตรี เปิ้นก็เอาหน่อไท้ แล้วมันม่วนนะครับ มันม่วนนะ โอเคได้ไหม เพราะหวังได้เหน็บ เพราะหวังได้เหน็บ อันนี้มันมี โอเค ว่าหวังได้เหน็บ ตัดยังดอกไม้ ไอ้ดอกนี่เป๋นอันเสียงเอกนะครับ หันก่อ ออกดอกมันเนี่ยเป๋นเสียงเอกนะครับ เสียงเอก เสียงเอก ส่งเสียงตรีเนี่ย เด็กเอกไหม เอกดอกไม้ หันก่อ เกี่ยงเกศ แล้วก็แก้วดวงดี หันก่อ เกศนะ เกี่ยงเกศ หันก่อ อันนี้ ก ก นะครับ ก ก หันก่อ ก ก เนี่ย เกี่ยงเกศเนี่ยเป๋น ก ก อักษรกู้นะ หันก่อ อักษรกู้นะ หันก่อ อักษรกู้นะ ก ก นะ อักษรกู้นะครับ หันก่อ แล้วก็เกศแก้วนะ ไอ้เกศนี่มันเป๋นเสียงเอกนะครับ หันก่อ ส่งแก้ว ส่งเสียงโทพิเศษโทเมืองเนี่ย หันก่อ อันนี้เป๋นเอกส่งตวย หันก่อนะ แถมมาป้อมเป๋น ก ก แถมไอ้เกศแก้วเนี่ย มันมีสองกู้นะ ไอ้เนี่ย เกี่ยงเกศ แล้วก็เกศแก้ว หันก่อนะ แล้วก็ดวงดี ลงด้วยดวงดี หันก่อ ดวงดีก็เป๋นอักษรกู้ ไอ้ ด ด นะ ด ด ดวงดี <laughs> เนี่ยมันเป๋นอย่างเงี้ยฮะ ค่าวโบราณเปิ้นเน้นกั๋นอย่างอี้นะครับ แล้วมันจะม่วนกั๋นนะครับ ม่วนกั๋นไปเองนะ หันก่อ เออ ครับ วันนี้เฮามาเล่ากั๋นต่อนะครับ เออ ก็สองบ่าวสาวเปิ้นก็ <laughs> เข้าไปหอ หออันตี้จะอันห้องละ ห้องละ ฮับหอละ <laughs> โอเคแล้วครับ หันก่อ เปิ้นก็จะอู้กั๋นไป อู้เล่นกั๋นไป อู้เล่นกั๋นมา แล้วก็เอาปวงดอกไม้มาซุบ <laughs> ใส่กั๋นไปกั๋นมานะ <laughs> โอเคแล้ว เฮามาอู้เล่ากั๋นต่อแล้วครับ ไม้โก้นก๊าน ก็เปื้อคมเสียม ขุดคดเคียม เก๊างูนฮากแก้ว <laughs> เมื่อกลางวันยังอู้กั๋นยาวแอ้ว กับพระบิดาหน่อไท้ เพราะหวังได้เหน็บ ตัดยังดอกไม้ เกี่ยงเกศแก้วดวงดี อย่าฟู่ย่อท้อว่าเจ้าเป๋นผี บ่สมว่าตี้ฮูปฮ่างแห่งเจ้า นายงามเหมือนเขียน จึงเวียนมาเข้า เพราะใค่ปิงเกาฮ่วมฮัก อย่าฟู่หลบเหลียว แก้เกี้ยวสอบซัก หยิกหยอกเล่นยวนยี กอดพระทับ <laughs> เอาละ เหมือนอู้กั๋นบ่ฮู้เรื่องเลย กอดพระทับเลย กอดพระทับ ตี้ฮักสาวจี๋ มุขวดี บ่เกยถูกต้อง ว่ามุขวดีบ่เกยปะ <laughs> ผู้จายสักเตื้อเลย เนี่ยแหละ อันองค์จายเปิ้นก็บ่เกยปะแม่ญิงสักเตื้อ <laughs> มากอดแล้ว แก่พระหัตถ์ ตี้แปงใจ๋ข้อง ว่าเจ้าหงส์ทองตี้ฮัก อย่าไปหาหาญยียวนพระทับ ก้อยฟู่กั๋นเล่นดีๆ โอ้ ก็เฮาก็มาอู้กั๋นดีๆ กั๋นก็ <laughs> เอามือเข้ามาลูบเลิบไปแล้ว ทีนี้มันก็จะ อย่างว่ามันก็เป๋นเรื่องของผู้จง <laughs> ผู้จายแม่ญิงเจอกั๋นแล้วนะครับ <laughs> ครับ อันต๋อนหน้าก็จะตึงเป๋นอันบทจบของอันบทนี้แล้วนะครับ <laughs> มาแถมต๋อนเดียวนะครับ ก็อันจะได้เป๋นอัน เป๋นผัวเมียกั๋นเนาะ <laughs> เฮาโอ้ เป๋นผัวเมีย <laughs> กั๋นแล้ว โอเคนะครับ ว่าแค่นั้น เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ